สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบงานใหม่เข้าอีกช่วงนี้ลูกชายแม่แม่งานเข้าต่อเนื่อง ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมีโพสต์แจ้งงานเน็ตเวิร์กเช็คอินฟินเวอร์ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพาแฟนๆไปเช็คอินที่ตลาดแรกของปีที่ตลาดน้ำวัดลำพญาจังหวัดนครปฐมพร้อมไปเช็คอินกับศิลปินตัวปังจอยรวมมิตรลีโออธิปเต้วัชสันเอนพศรงานดีงานฟรีพร้อมของแจกสินค้าราคาพิเศษมาเช็คอินกันได้แถมมินิคอนเสิร์ตฟรีๆวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ตลาดน้ำวัดลำพญาเวลา สิบนาฬิกาเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกัน แฮชแท็กฟรีคอนเสิร์ตจอยรวมมิตรลีโออธิปเต้วัชสันเอนพศรเน็ตเวิร์กเช็คอินตลาดน้ำวัดลำพญานครปฐมศิลปินลูกทุ่งสนุกไปด้วยกัน เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่นครปฐมและทุกๆพื้นที่ถ้าอยากมีความสุขสนุกไปกับน้องๆมาพบกับน้องได้ในงานนี้นะครับส่วนงานล่าสุดที่วัดคูธรรมสถิตจบไปอย่างอบอุ่นอีกหนึ่งงานกำลังใจยังคงหนาแน่นเช่นเดิมหลังจบงานน้องลีโอมีโพสต์ภาพพร้อมคำขอบคุณไว้ดังนี้ขอบคุณท่านเจ้าภาพและชาวจังหวัดสมุทรสงครามแม่แม่แฟนคลับทุกท่านสนุกและอบอุ่นมากๆเลยครับ และอีกหนึ่งโพสต์โพสต์นี้เป็นโพสต์สำหรับคนสำคัญน้องลีโอมีโพสต์ไว้ดังนี้คงไม่มีข้อความหรือคำพูดใดๆที่เพียงพอในการขอบคุณสำหรับทุกทุกสิ่งที่ได้ทำให้ลูกขอบคุณแรงผลักดันและสนับสนุนลูกโอ้รักแม่นะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับน้องลีโอก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลายในความกตัญญูของน้องนะครับส่วนคิวงานในวันนี้น้องมีคิวขึ้นเวทีในงานปิดนะครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปในวันนี้นะครับ